สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเพจซ่อมอันติดนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสมาซื้อเครื่องมือเข้าร้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถอันติดนะครับ ว่าจริงๆแล้วรถเราอะครับ ควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ สมควรติดรถไว้ ในงบประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งชุดนะครับ ตัวแรกนะจะเป็นตัว T เบอร์สิบ ตัว T จะลักษณะหน้าตาอย่างนี้ครับ จะช่วยในเรื่องของการไขพวกคอยนะครับ จุดระเบิด เวลาไปดักข้างทางในตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวประแจนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นรวมๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ว่าเราควรจะ ซื้อเป็นชุดไหนมันจะง่ายกว่า ไม่จำเป็นต้องไปซื้อทั้งชุดใหญ่ๆครับ ซื้อเป็นพวก อย่างเงี้ยครับ เป็นประแจแหวน ถ้าเราซื้ออย่างเงี้ยครับ เบอร์สิบกับสิบสองครับ เขาจะใช้ได้เลย แต่ตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ ก็เลือกเอา ถ้าเกิดซื้อสิบข้างนี้เป็นสิบ อีกข้างนี้จะเป็นสิบสอง ถ้าเป็นยี่ห้อของรถยนต์โดยตรงครับ มันจะมีมาเลย จะได้ไม่ต้องซื้อเป็นประแจอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยได้ใช้ครับ ถ้าเป็นประแจหัวอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่มันจะใช้แค่แหวนนะครับ ประแจตัวฝั่งปักใต้เนี่ยครับ มันจะใช้น้อยมาก ก็ลองดูครับที่มันหลากหลายหน่อย อย่างเงี้ยครับ ตัวทีสามทางเงี้ยครับ ก็อาจจะซื้อเป็นเบอร์แปด สิบ แล้วก็สิบสอง เบอร์หลักๆนะครับ ก็จะมีประมาณเบอร์เจ็ด เอาไว้ถอดพวกท่อน้ำ เบอร์แปด เบอร์แปด เบอร์ เบอร์เก้านี่ข้ามไปเลยนะครับ ในอันติดนี่ไม่มีเบอร์เก้านะครับ ไม่มีใช้เลยครับ แม้แต่น็อตตัวเดียวครับ และข้ามมาเป็นที่เยอะสุดก็เป็นเบอร์สิบครับ เบอร์สิบเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ไขพวกข้อแบตได้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เวลาหมดเนี่ยครับ สามารถเปลี่ยนได้เองเลย เบอร์สิบ ตัวนี้ใช้บ่อยนะครับ เบอร์สิบ เบอร์สิบสอง สิบสองก็บ่อยครับ ยี่ห้อนี้ใช้ได้นะครับ ผมใช้อยู่นะครับ เบอร์สิบสอง ไม่แพงมากครับ ก็อยู่ประมาณสามสิบเจ็ดบาท ไล่ไปครับ สามสิบบาท สามสิบเจ็ดบาท ยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับ คิงคอง แต่อย่างที่บอกครับว่าจริงๆถ้าเกิดไป อย่างเงี้ยเขาไม่มีเบอร์สิบกับสิบสองที่เป็น แหวนนะครับ เราก็จะซื้อเป็น พวกปักตายไป เพราะราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็เป็นพวกไอ้ครีมครับ ตัวนี้ก็ใช้บ่อยครับ พวกปักแหลมพวกนี้จะใช้กับพวกงานท่อน้ำ ต่างๆครับเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยตัวเองก็ต้องใช้นะครับ นี่ใช้บ่อยมาก มีปักแหลมมีตัว ครีมค่อนข้างใหญ่หน่อยก็ใช้ได้ครับใช้ได้ดี ไขควง ไขควงนี้ก็น่าจะมีติดรถไว้สักอันหนึ่งนะครับ ไขควงจะมีสองแบบนะมีปากแบนที่เขาเรียกกัน กับไขควงสี่แฉกไขควงสี่แฉกจะเป็นประมาณนี้ครับ ไขพวกน็อตต่างๆ อย่างอย่างที่ผมบอกครับเช็ครถจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับร้อยสามบาท โอ้ถือว่าไม่แพงครับติดรถได้เลย อย่าลืมนะไขควงเนี่ยครับซื้ออย่างนี้ก็ได้ครับคู่กันไป เป็นงัดข้างหนึ่งแล้วก็เป็นขันข้างหนึ่งครับ ก็อยู่ประมาณเลทประมาณสามสิบบาทถึงเจ็ดสิบกว่าบาท